สวัสดี สวัสดีนะครับ อ่า เริ่มโปรโมชั่นกันดีกว่า นี่ครับคุยกับลูกค้าก็เดี๋ยวจัดกิจกรรม ในเซิร์ฟสองหกสามครับ มาโพสเลยแล้วกันเนาะ อ่าโพสเลยเซิร์ฟสองหกสาม จะใช้เวลาสักกี่นาทีในการเข้ามานะครับ สำหรับทุกคนเนาะมา ถ้าโพสเสร็จแล้วก็รอดูผลนะครับ นิดนึง ทำไมกระเป๋ามันกระจาย ใช้จังหวะเซิร์ฟ drop อย่างเงี้ยแหละอีอี มามาสังเกตกันนะว่าใครจะมาคนแรกนะครับ หวังว่าเราปรับ setting กล้องแล้วใช่ไหม เพราะรักจึงยอมไว้ใจ อ่ามาคนแรกแล้ว stop แซด อ้าวหาวิธีขึ้นยังไงอ้าวข้างบนของเยอะนะบอกไว้ก่อนฮัลโหลฮัลโหลขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยครับสำหรับคนที่มาเนาะ
มาแล้วครับ
หาวิธีขึ้นมานะข้างบนของเยอะมาก
ครับผมครับผม เดี๋ยวผม warp ขึ้นไปเลย
ทุย ได้เวลาส่งชื่อแบรนด์เลยว่าขึ้นมาสองคนเองเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันขึ้นง่ายจังวะ อ้าวกระโดดขึ้นได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย
ได้ครับ
ผมก็อ้อม drop ตั้งนาน เย้ เอ้ยใครเก็บกระเป๋าไปแล้วกระเป๋ามา drop ทิ้งให้ผมด้วยนะอย่าเก็บไปเอาไปใช้กิจกรรมหน้า
โอเคครับ
โอ้ลุงนี้เปลี่ยนที่ drop ดีกว่าเปลี่ยนใช้ตรงนี้แม่งง่ายไป save อยู่ข้างล่าง อ้าวลุยลุยหาวิธีขึ้นกันมาอ้าว ผมบังทางขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ผมบังทางขึ้นได้ไหมเนี่ยมันจะได้ขึ้นกันยากๆหน่อย บางคนเขารู้ทางขึ้นง่ายๆนะอีกบางคนแม่ง ไปทางขึ้นยากๆงั้นผมบังทางขึ้นดีกว่าทางนี้ ผมบังทางขึ้นทางนี้ไว้ดีกว่า
เพียบ กระเป๋าก็เอาอะ
เอ้ยกระเป๋า drop คืนผมด้วยไปขึ้นอีกทางนึง
กระเป๋าดับ
เออไม่บังละ กระเป๋ามาคืนผมด้วยกระเป๋าผมหมดแล้วไว้ใช้กิจกรรมหน้า ไอ เอ็ม ไอ กับซิกไปหมดยังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเห็นข้างหน้าไหมเนี่ยข้างหน้ามีซิกเนี่ยไม่หยิบไปอะ แถมของขึ้นเต็มที่เลยอะ คนมาน้อยสงสัยรู้ว่าผมแจกของได้กากๆแล้วมั้งเลยไม่มากันเซ็งเลย
อืมทำไม ฟิล์มฟิล์มฟิล์มทำ ช่วยทำหน่อยเข้าเข้าตัวแซมมาให้หน่อยดิ แซมแซมจะเทรดของแรออกให้หมดอ่ะ จะได้แบบลงวอลง่ายๆอ่า ไม่ต้องรีบ
หมดแล้ว
ฮะมันหมดไวขนาดนั้นเลยเหรอ เออผมว่าผม drop ไปเยอะนะหมดไวยัง อืม อยู่ที่ว่าใครมาไวมาช้าแหละนะ หืม
เอาให้ฟิล์มด้วย ต้องแซมต้องไปโหลดมาใหม่ไหมโค้ด
ได้ข้างบนหน้าหมดแล้วงั้นผมไปเคลียร์กิจกรรมแล้วปิดปิดปิด
ใช้ได้ป่ะ
แจกแค่นี้แหละอี
ถ้าใช้ได้ทำไมตอนแรกแซม
โชคดีครับไว้ครั้งหน้าแจกใหม่ติดตามกิจกรรมทางเพจเนาะก็
ใช้ไม่ได้
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ผมกดถูกไหมอ้าวกดผิด